อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่ไกลนักจากบ้านนางสร้อย นางมาผู้มีใจบุญอยู่ตัวคนเดียว มีอายุมากแล้ว เข้าไปหาพืชผักในสวนหลังบ้าน ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ที่โคนไม้ใหญ่ จึงมุ่งหน้าเข้าไปดู เห็นเด็กทารกแรกเกิด เพศหญิง ตัวแดงๆ นอนอยู่กับใบตอง นางมาคิด คงมีแม่ที่ไม่พร้อมที่จะมีลูก คลอดแล้วจึงเอามาวางทิ้งไว้ในสวนของนาง เพราะผู้คนส่วนใหญ่จะรู้ถึงกิตติศัพท์ของนางมาว่าเป็นผู้มีใจบุญใจกุศล ทารกหญิงที่อ้าปากร้องเสียงดังจ้า จ้า จ้า เมื่อเห็นนางมาก็หยุดร้อง แต่นางมาก็ส่งเสียงรับ จ้า จ้า รู้แล้วจ้า แต่ทว่า นางมาก็ต้องผงะ เมื่อเห็นงูเหลือมตัวเขื่อง ยกหัวยึกยึกยือยือ ตามแรงตด ฝุด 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 เป็นควันขาวๆ ตามจมูกและหน้าตาของงูเหลือม ส่วนเจ้างูเหลือมก็ว่า เจ้าแมงตด นี่แก อย่ามายุ่งกับเรานะ เจ้าเด็กนี่เขาควรเป็นอาหารอันโอชะของเรานะจะบอกให้ เราไม่มีอาหารตกถึงท้องมาตั้งเกือบสามเดือนแล้ว เจ้าแมงตดก็บอก ไม่ได้ เขาเป็นเพื่อนของเรา เราต้องดูแลเขาเป็นอย่างดี เข้าใจไหม เจ้างูเหลือม แล้วก็ตดใส่ไม่ยั้ง ฟุด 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 เจ้างูเหลือมก็เนื้อสุกเจ็บระบมทั้งหน้าตา แล้วเหลือบตาแลไปเห็นนางมา เจ้าของแม่ไก่ตัวที่ตนลากไปกินเมื่อเกือบสามเดือนที่แล้ว ก็ต้องรีบเลื้อยหนีไป โดยลอยตามมาด้วยกิ่งไม้ผุที่นางมาคว้าได้ เขวี้ยงบักเข้าให้ที่กลางหลัง ด้วยฝีมืออันแม่นยำของนางมา พร้อมเสียงด่าทอว่า ไอ้เหลือมตัวนี้อีกแล้ว เพิ่งมาเอาแม่ไก่ไปกินเมื่อสองเดือนที่แล้ว เจ้างูเหลือมเผ่นไปพร้อมกับท้วงในใจว่า สองเดือนที่ไหน เกือบจะสามเดือนอยู่แล้ว เรารู้วันคืนนะ จะบอกให้ เรานอนมองพระจันทร์เต็มดวงมาสองหนแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มดวงเป็นครั้งที่สามแล้ว หิวไส้จะขาด แถมยังโดนเจ้าแมงตดตดใส่อีก ไปดีกว่า ไปอยู่ดินแดนอื่นที่ดีกว่าตรงนี้ ย่านนี้อยู่ไม่ได้แล้ว นางมาเห็นงูเหลือมเลื้อยไปแล้ว ก็รีบมาดูทารกน้อย และเห็นเป็นที่น่าแปลกใจเป็นยิ่งนัก ในเมื่อบริเวณโคนต้นไม้นี้ มีมดแมลงมากมาย แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ตัวเด็กน้อยเลย เห็นมีแต่ตัวแมงตด ที่บินผละจากการปล่อยพลังตดใส่หัวเจ้างูเหลือม แล้วบินมาเกาะเดินไปเดินมาตามหัวและเนื้อตัวของเด็กทารกน้อยนี้ โดยไม่ทำอันตรายผิวอันบอบบางของทารกน้อยๆนี้เลย ไล่ก็ไม่ไป วิ่งวนไปวนมาอยู่บนตัวของทารกน้อย แล้วก็มาเกาะอยู่แถวแนวทัดดอกไม้ คือบริเวณเหนือใบหู นางมาเอามือช้อน อุ้มทารกหญิงบอกว่า มาอยู่เป็นลูกแม่นะ แม่รับหนูเป็นลูกแล้ว เรารักกันนะ เลี้ยงง่ายๆนะ แม่ไม่เคยมีลูก และเลี้ยงเด็กเล็กๆก็ไม่เป็น ให้หนูเข้าใจแม่นะ เรามาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มาทำบุญร่วมกันนะลูกนะ เจ้าแมงตดด้วย ในเมื่อไล่เจ้าก็ไม่ไป ก็ไปอยู่ด้วยกันซะเลย เจ้าช่างมีน้ำใจ เป้าร่างยายหนูน้อย มดยุงเหลือบลิ้นไร ไม่ให้ไต่ตอม คงเป็นบุญต่อกัน ฉันชอบทำบุญสุนทาน กับพระสงฆ์องค์เจ้า กับคนเฒ่าคนแก่ที่ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม ในหมู่บ้านเรานี้ ก็มีท่านงึกงือ ผู้มีความละเอียดอ่อน ใช้ชีวิตดุจดั่งมีค่ายกล ในหมู่บ้านใกล้ๆกันโน้น ก็มีท่านค้อง ผู้มีเสียงดังกังวาน ดุจดั่งค้องสวรรค์เลยทีเดียว นางมารู้สึกแปลกใจในตนเองว่า ทำไมเราต้องบอกเล่าเรื่องราวมากมาย ให้กับเด็กทารกตัวแดงๆ กับตัวแมงตดอีกตัวหนึ่งฟังด้วย เขาจะรู้อะไรด้วย ฮึม แต่เราก็พูดไปเรื่อย แล้วหยุดพูดก็ไม่ได้เสียด้วย ห้ามไม่พูดก็ไม่ได้ แปลก เป็นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนพูดอยู่คนเดียว ซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เหมือนว่าแม่หนูน้อยกับเจ้าแมงตดจะฟังเรารู้เรื่อง ดูเหมือนว่าเราพูดรายงานผู้ใหญ่ผู้โต ช่างแปลกเสียจริงๆ ในเวลาเดียวกันกับที่เด็กทั้งสองมาเกิดในสองหมู่บ้านที่ใกล้กันนี้ ท่านค้องกับท่านงึกงือ ท่านก็ได้รับรู้ด้วยญาณว่า นี่ไม่ใช่เทพบุตรและเทพธิดาจุติลงมาเกิดแบบธรรมดาทั่วไป ท่านได้กลิ่นเทพบุตรเทพธิดาที่แอบแฝงแปลงมาด้วยอำนาจเต็มอีกสององค์ด้วย ท่านคล้องกับท่านงึกงือทั้งสองท่านส่งกระแสจิตคุยกัน เขามาดี เขามาตามหาเราทั้งสอง ก็ดี จะได้มีส่วนได้ช่วยกันขัดเกลาเหล่าทวยเทพที่หลงทางพาชีวิตลำบากยากเข็ญ ให้ได้มีจิตใจสูงส่งเดินทางกลับสู่สวงสวรรค์กันได้มากขึ้น และแล้ว วันเวลาก็ผ่านไปเหมือนโกหก สองเด็กน้อยชายหญิง ที่มีความพิเศษของทั้งสองหมู่บ้าน ก็เป็นที่ล่ำลือของชาวบ้านว่า เจ้าพยาธิกับยายแมงตดเอ้ยไม่ใช่ ยายหนูแจ่มจ้า ลูกเก็บมาเลี้ยงของนางมา กับหลานลุงเชือกป้าดี พี่ชายพี่สะใภ้ของนางสร้อย ที่ตายไปตอนคลอดเจ้าพยาธิ เด็กแปลกของทั้งสองหมู่บ้าน เมื่อเติบโตถึงวัยที่ต้องเข้าโรงเรียนก็ได้มาเรียนที่โรงเรียนเดียวกัน เจ้าพยาธิเป็นเด็กผอมก้องแก้ง พุงโลก้นปอดหัวโต ตาเหลือกโปนเป็นที่รักที่เวทนาของลุงเชือกป้าดี สองลุงป้าทำมาหาเงินได้เท่าไหร่ ก็นำมารักษาโรคพยาธิให้หลานเสียเป็นส่วนใหญ่ ทั้งยาขับพยาธิทั้งยาฆ่าพยาธิกินเท่าไหร่ก็ไม่ออก ไม่ตายแถมยังทำหัวผลุบผลุบโผล่โผล่ ออกมาจากทวารจากลูกตาจากหู จากรูจมูก จากปากบ้าง ออกมาโชว์ยั่วยวนเมื่อยามที่ลุงเชือกหรือป้าดีเอายาถ่ายหรือยาฆ่าพยาธิให้กิน ก็จะทำออกฤทธิ์ออกเดชอย่างนี้ทุกครั้ง จนลุงกับป้า แกเบื่อที่จะพยายามรักษาให้แล้ว เพราะยังไงตัวพยาธินี้ก็คงจะไม่ออกไปจากตัวเจ้าพยาธิแล้ว กินก็เก่งแต่ก็ไม่โต โตแต่หัว กับท้อง แขนขาผอมก้องแก้ง ลุงป้าแกก็เฝ้าสังเกตเจ้าพยาธิน้อย ดูก็ไม่เดือดร้อนแต่อย่างใด เห็นมีแสดงอาการรำคาญกันอยู่บ้างในบางครา เจ้าพยาธิ เมื่อโตรู้ความแล้ว ทำตาดำเหลือกมารวมกันที่หัวตา มองไปที่ปลายจมูกของตนเอง พูดและดึงตัวพยาธิที่โผล่หัวออกมาจากทางรูจมูก นี่ แก ออกไปจากตัวเราสักที พยาธิพยายามพูดด้วยว่า เรามาด้วยกันไง เรามาช่วยตามหาท่านเทพลั่นค้องกับท่านเทพสารพัดนึกกันไง จำเราไม่ได้หรือ เจ้าพยาธิบอก จำไม่ได้หรอก รู้แต่ว่าเจ้าเป็นพยาธิที่น่ารังเกียจตัวหนึ่งเท่านั้น เทพบุตรในคราบพยาธิบอก อ้าว แย่แล้ว ท่านเกิดมาท่านลืมความจำเก่าหมดเลยหรือนี่ แล้วทำยังไงดี เฮ้อ แต่ก็ยังดีที่ยังคุยกันได้ ไม่งั้นแย่แน่ๆเลย ชะ จากเป็นเทพบุตรสุดงาม ต้องมาเป็นไอ้ตัวน่ารังเกียจ แต่ทำไงได้ล่ะ เรามาด้วยแล้ว ก็ต้องช่วย ให้ได้พบกับท่านเทพลั่นค้อง กับท่านเทพสารพัดนึก เพื่อท่านได้ศึกษาความเพียร ไม่ว่าจะอย่างไร เราก็ต้องช่วยต่อไป ว่าแล้วก็มุดหัวเข้ารูจมูกไป เจ้าพยาธิงง พูดอะไร จำอะไร ไม่เข้าใจ เชอะ เชิดจมูกขึ้น ติดตามได้ใน อี พี ต่อไป